ครับสวัสดีครับผมวันนี้มีรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนิวแลนด์สามคันครับผมเก่านอกนะครับผมคันนี้ทำสีใหม่ฮะ สี่หกสามศูนย์นะเช็คพร้อมใช้งานให้นะฮะตัวนี้คันนี้เป็นตู้นะครับผมแต่ตัดตู้ออกครึ่งนึงเลยนะฮะสวยๆเลยนะฮะ ครับผมอีกคันนี้ตามสภาพเดิมๆครับผมหรือลูกค้าต้องการแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะตัวนี้เป็นตู้แต่กระจกแตกนะครับผมนะฮะไม่มีประตูนะฮะ สวยๆเลยตัวนี้เป็นสามเก้าสามศูนย์ครับนะฮะเก่านอกนะฮะ สวยๆครับผมนะฮะ และอีกคันหนึ่งเป็นสี่หกสามศูนย์ครับตัวนี้เก่านอกเหมือนกันนะฮะ บานกระจกบานนี้ไม่มีนะพี่นะกระจกบานนี้ไม่ครบนอกนั้นครบหมดครับพี่งานเดิมๆนะฮะ นอกนั้นครบหมดเลยงานเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์พี่นะฮะ ยางสิบยางสวยๆเลยพี่ดูยางเขาใหม่ๆมาเลยสิบหกจุดเก้าสามสิบนะฮะเป็นคานหน้าคาราโลนะพี่นะฮะ สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะฮะกระจกฝั่งนี้สวยๆมากเดิมๆครับจากโรงงานนะฮะ กระจกเดิมๆเลยนะฮะ นะครับผมสี่หกสามศูนย์ตู้คันนี้นะฮะแต่กระจกบ้านซ้ายไม่มีเออบอกก่อนนั้นครบหมดครับนะฮะ โอเคครับผมมีสามคันให้เลือกครับลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ นะครับผมนะฮะ สอบถามได้ครับสอบถามได้ครับเก่าญี่ปุ่นเก่านอกไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นนะเก่าเกาหลีครับตัวนี้นะฮะเป็นแต่เป็นรถผลิตจากอังกฤษนะฮะ เป็นรถผลิตจากที่อังกฤษนะครับผมคันนี้สวยๆเลย ทำสีใหม่เรียบร้อยนะฮะโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็สอบถามกริ๊งกรางเข้ามาได้นะพี่นะนะฮะขอบคุณมากครับ